หากมาถึงชื่อบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขก็ต้องบอกเลยว่าสามารถเชื่อมโยงไปยัง connection เตรียมทหาร ยี่สิบ ได้นะคะนั่นก็คือชื่อของบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบตรและบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ค่ะแน่นอนว่าอันนี้ก็จะต้องจับตาดูพลังเส้นทางการวางลายของผบตรนับตั้งแต่ยุคบิ๊กปั๊ดบิ๊กเด่นบิ๊กต่อและบิ๊กต่ายว่าจะเป็นไปตามลายนี้หรือไม่ในส่วนของความเคลื่อนไหวทั้งแวดวงวงการตำรวจและวงการทหารนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันด้วยบุคคลตัวละครนะคะที่มีความสัมพันธ์กันในแง่ของบุคคลนะคะซึ่งตรงนี้เองก็ต้องจับตาดูว่าการ return หรือการออกมาเอ็กซ์ไซส์ของบุคคลหลายบุคคลที่ได้กลับมาในพื้นที่อำนาจมากขึ้นก็จะทำให้ส่งผลต่อการแต่งตั้งผบตรและผบทบด้วยนั่นเองค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมากันที่เรื่องของกองทัพและวงการตำรวจค่ะเรียกว่าสถานการณ์กำลังร้อนเลยทีเดียวสำหรับแวดวงตำรวจนะคะในเวลานี้นะคะเริ่มมีการมองถึงแคนดิเดตผบตรคนต่อไปนะคะเพราะอีกเพียงสามเดือนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็จะเกษียณอายุราชการค่ะในขณะนี้นะคะมีแคนดิเดตผบตรอยู่ประมาณห้าท่านด้วยกันนะคะที่กำลังถูกโฟกัสในขณะนี้ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเต็งที่จะเป็นผบตรคนต่อไปว่ามีบุคคลใดบ้างและแต่ละคนนั้นเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับสถานการณ์การเมืองและวงการนอกพื้นที่ตำรวจอย่างไรบ้างค่ะเริ่มกันที่บุคคลแรกนะคะแม้ว่ายังอยู่ในช่วงของการถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะคะนั่นก็คือชื่อของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะคะในขณะนี้อาจารย์วิษณุเครืองามนะคะในฐานะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่ก็ได้มีการแถลงข่าวถึงคดีหรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสตช.ก็ยังคงยืนยันว่าบิ๊กโจ๊กนะยังมีสิทธิ์ที่จะรุ้นตำแหน่งผบตรนะคะซึ่งชื่อของบิ๊กโจ๊กก็เรียกได้ว่ามีอาวุโสเป็นอันดับหนึ่งค่ะและก็จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะเรียกว่าบิ๊กโจ๊กนั้นก็ยังคงต้องทุ่มสุดตัวสู้สุดใจต่อไปนะคะกับกระบวนการที่เกิดขึ้นในแวดวงตำรวจในขณะนี้ค่ะลำดับต่อมานั่นก็คือบิ๊กต่ายนะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะคะรองผบตรที่ก่อนหน้านี้เป็นรักษาการแทนผบตรไปนะคะโดยจะเกษียณอายุราชการปี หกเก้า นะคะสำหรับชื่อของบิ๊กต่ายนะคะถูก on focus เป็นอย่างมากว่าสุดท้ายแล้วบิ๊กต่ายจะหลุดวงโคจรของการชิงตำแหน่งผบตรไปแล้วหรือไม่นะคะในการประชุมกตรในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกว่าบิ๊กต่ายนั้นก็เหมือนจะได้รับพรเป็นพิเศษนะคะเรียกว่าเป็นอวัจนภาษา ที่ทรงพลังโดยขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตรลงจากรถนะคะมายังสตชโดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เดินขนาบข้างในจังหวะที่บิ๊กต่ายโค้งแสดงความเคารพนายกรัฐมนตรีจังหวะนั้นคุณเศรษฐาได้เอามือไปแตะที่แขนนะคะในแง่หนึ่งก็ถูกตีความว่าเป็นเหมือนการให้กำลังใจหรือให้ในเชิงบวกในรูปแบบที่บิ๊กต่ายกำลังเผชิญในเวลานี้นะคะเพราะบิ๊กต่ายก็เป็นหนึ่งในเป้าที่บิ๊กโจ๊กจ้องไว้อยู่ด้วยนั่นเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะบิ๊กต่ายคือคนเซ็นคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนด้วยนั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะมติกตรนะคะก็เรียกว่า สิบสองต่อศูนย์ เลยทีเดียวระบุว่าคำสั่งของบิ๊กต่ายที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแต่สุดท้ายแล้วนะคะก็จะต้องไปสิ้นสุดที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตรชี้ขาดทั้งหมดว่าคำสั่งดังกล่าวเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ซึ่งก็จะมีระยะเวลากรอบประมาณ สามสิบ วันนั่นเองค่ะหากสุดท้ายแล้วผลการตัดสินของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจนะคะไม่เป็นที่พอใจของบิ๊กโจ๊กในกระบวนการนี้บิ๊กโจ๊กก็สามารถไปร้องศาลปกครองต่อได้นั่นเองค่ะแน่นอนว่าบิ๊กต่ายนะคะก็ถูกจับตามองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นรุ้นเป็นผบตรคนต่อไปนะคะเนื่องด้วยบิ๊กต่ายเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสายเดียวกับบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับผบตรคนก่อนนะคะซึ่งก็เป็นสายเดียวกับบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขค่ะหากมาถึงชื่อบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ต้องบอกเลยว่าสามารถเชื่อมโยงไปยัง connection เตรียมทหาร ยี่สิบ ได้นะคะนั่นก็คือชื่อของบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบตรและบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ค่ะแน่นอนว่าอันนี้ก็จะต้องจับตาดูพลังเส้นทางการวางลายของผบตรนับตั้งแต่ยุคบิ๊กปั๊ดบิ๊กเด่นบิ๊กต่อและบิ๊กต่ายว่าจะเป็นไปตามลายนี้หรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ก็อยู่ที่พลังของเตรียมทหาร ยี่สิบ ด้วยนั่นเองค่ะว่ายังทรงพลังอยู่หรือไม่ในเวลานี้นะคะสิ่งที่ต้องจับตามองอีกก็คือยังมีแคนดิเดตเหลืออยู่อีกสามท่านนะคะนั่นก็คือพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงนะคะจะเรตำรวจที่เกษียณปีหกแปดนะคะและก็พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรที่เกษียณปีหกเก้าค่ะแต่พลตำรวจเอกธนานะคะก็ถูกบิ๊กโจ๊กนะคะร้องกับปปชนะคะเพื่อเอาผิดในการตรวจสอบคดีที่ทำหน้าที่สอบสวนคดีฟอกเงินและเว็บพนันด้วยนั่นเองก็ยังคงมีสิ่งที่เรียกว่าก็ถูกไปอยู่ในคู่ขัดแย้งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการตำรวจในเวลานี้ค่ะแต่งานนี้ก็มีการมองว่าจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในวงการตำรวจหรือไม่หรือที่เรียกว่าเป็น fast track ขึ้นมานะคะโดยเฉพาะชื่อของบิ๊กจวบนะคะหรือพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตรที่อาวุโสอันดับหนึ่งและจะเกษียณปีหกแปดนะคะ แน่นอนว่าหากมองจากตำแหน่งตอนนี้ก็ถูกมองว่าอาจจะไม่ทันนะคะแต่ในขณะนี้นะคะบิ๊กจวบก็เป็นรักษาการแทนรองผบตรแทนในส่วนของตำแหน่งของบิ๊กโจ๊กที่ว่างลงอยู่ในขณะนี้ค่ะแต่ตรงนี้ก็ต้องมามองอีกเรื่องหนึ่งถามว่าทำไมชื่อบิ๊กจวบจะ fast track ขึ้นมาก็ต้องมาดูที่เงื่อนไขเวลาค่ะตอนนี้นะคะมีการมองถึงปัจจัยการแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจแล้วก็ผบตรส่วนหนึ่งนั่นก็คือกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจฉบับใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่คาบเกี่ยววันบังคับใช้กฎหมายนะคะในระเบียบนะคะก็ได้ระบุว่าการบังคับใช้กฎดังกล่าวนะคะก็ได้มีการลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งก็จะต้องบวกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะถึงจะบังคับใช้กฎดังกล่าวได้ซึ่งก็จะชนกับช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้นั่นเองค่ะทำให้เกิดรอยต่อทั้งห้วงเวลาขึ้นมาจึงมีการมองว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยจะทำให้บิ๊กจวบนั้นได้ใช้ช่วงเวลาจังหวะดังกล่าวขึ้นมาเป็นรองผบตรเต็มตัวก่อนหรือไม่นะคะที่จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายใหญ่ในช่วงเดือนกันยาตุลาคมนี้และจากนั้นชื่อของบิ๊กจวบก็จะเข้าสู่ที่ประชุมกตรเพื่อขึ้นเป็นผบตรคนต่อไปหรือไม่ค่ะนะคะโดยสรุปก็คือกฎดังกล่าวนี้มีช่วงเวลาเว้นว่างไว้อยู่ทำให้บิ๊กจวบก็จะสามารถขึ้นเป็นรองผบตรได้เต็มตัวก่อนจากนั้นก็จะเข้าสู่ที่ประชุมกตรเพื่อขึ้นเป็นผบตรคนต่อไปก็จะเรียกว่าระยะเวลาก็จะมีแกลบที่พอดีและลงตัวด้วยนั่นเองซึ่งชื่อของบิ๊กจวบก็ถือเรียกได้ว่าน่าสนใจมากนะคะเพราะเติบโตมาในพื้นที่ภาคเหนือด้วยนั่นเองซึ่งพื้นที่ภาคเหนือก็เป็นฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลในขณะนี้นั่นเองค่ะในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของตำรวจนะคะเรามากันในส่วนของกองทัพกันบ้างค่ะในส่วนของกองทัพนะคะก็ต้องบอกเลยว่าคลื่นลมในกองทัพบกยังคงก่อตัวกันภายในแบบเงียบๆนะคะแต่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่คนในกองทัพบกก็ทราบดีนั่นเองค่ะแคนดิเดตผบทบนะคะตอนนี้ก็เหลืออยู่สองท่านด้วยกันนั่นก็คือพลเอกธราพงษ์มะละคำผู้ช่วยผบทบนะคะที่จะเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะและพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกเสนาที่การทหารบกนะคะที่จะเกษียณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งทั้งสองคนนะคะก็เป็นนายทหารคอแดงเหมือนกันนั่นเองค่ะแต่ชื่อที่เต็งหนึ่งมาโดยตลอดนั่นก็คือชื่อของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นดาวรุ่งมาตั้งแต่สมัยยุคเรียนโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยจปรที่เป็นหัวหน้านักเรียนมานะคะที่เพื่อนๆก็จะเห็นฝีไม้ลายมือมาแต่เด็กด้วยนั่นเองอีกทั้งพลเอกพนาก็เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งมาด้วยในส่วนของ พลเอกธราพงศ์นะคะไม่ได้เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะก็ต้องมาโตที่ขึ้นพลเอกในกองทัพบกก่อนนะคะก่อนที่จะขึ้นเป็นห้าเสือทบซึ่งตรงนี้เองก็มีสิ่งที่มีการมองกันอีกเพิ่มเติมก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะผบทบนี่ก็จะขึ้นมาจากตำแหน่งผู้ช่วยมากกว่าเสนะคะอันนี้ก็มีการมองกันว่าหรือรอบนี้จะเป็นไปตามเดิมแล้วบอกที่มาจากตำแหน่งผู้ช่วยผบทบหรือมาจากตำแหน่งเสทบที่ก็สามารถขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เองนี่ก็มีการวิเคราะห์และมีการประเมินต่างๆว่าสุดท้ายแล้วผบทบจะจบที่ชื่อของพลเอกพนาหรือชื่อของพลเอกธราพงษ์นั่นเองแต่ในเวลานี้ก็ยังมีการยืนยันว่ายังคงเป็นชื่อของพลเอกพนานั่นเองค่ะด้วยเส้นทางการเติบโตและพลเอกพนานะคะก็เป็นสายรอสามเอ็ดรออนะคะที่ก็เป็นหน่วยของอดีตผบทบนั่นก็คือพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะคะพลเอกพนาเองก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เช่นเดียวกันค่ะย้อนกลับไปในสมัยที่พลเอกอภิรัชต์นะคะกำลังปลูกปั้นหน่วยพลรอสิบเอ็ดเพื่อเป็นกองพลสไตรเกอร์นะคะก็จะต้องหานายทหารที่มาดูแลหน่วยดังกล่าวนะคะซึ่งพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ก็คือผู้ที่แนะนำชื่อของพลเอกพนาให้กับพลเอกอภิรัชต์ให้มาคุมหน่วยพลรอสิบเอ็ดนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็น connection ที่มีการมองกันถึงว่าพลเอกพนานั้นไปได้ทั้งกับสายพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์และพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นจึงต้องจับตาดูสถานการณ์ตรงนี้ต่อไปนะคะว่ากองทัพบกจะจบที่ชื่อไหนซึ่งในเวลานี้ยังเป็นชื่อของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นั่นเองค่ะในส่วนของความเคลื่อนไหวทั้งแวดวงวงการตำรวจและวงการทหารนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันด้วยบุคคลตัวละครนะคะที่มีความสัมพันธ์กันในแง่ของบุคคลนะคะซึ่งตรงนี้เองก็ต้องจับตาดูว่าการ return หรือการออกมาเอ็กซ์ไซส์ของบุคคลหลายบุคคลที่ได้กลับมาในพื้นที่อำนาจมากขึ้นก็จะทำให้ส่งผลต่อการแต่งตั้งผบตรและผบทบด้วยนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสอดรับและเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับการเมืองระดับประเทศด้วยนั่นเองค่ะ
SpaceBar Podcast.